ทิดเพชรแล้วเก่งจัง
อาจารย์ว่ามันหมดแล้วเหรอ
ลูก หมดแล้วค่ะนี่พี่พลอยใช่ไหมอันนี้น้องเพชรใช่ไหมคะน้องเพชรกินไม่หมดเลยเหรอ น้องเพชรอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้น้องเพชร
พี่ตอนกับ
รองเท้า
อืมน้องเพชร
พี่วันนอนกินหมดแล้ว
น้องเพชรรักยายอืมพ่อนอนแล้วเหรอคะพ่อ
พี่นอน
พ่อนอนพ่อคิดถึงแม่ไหม พ่อบอกพ่อว่ายังไง
พ่อจ๋าช่วยหน่อย
แล้ว
อืม
อักชื่อทำ
อ๋ออย่างนี้เหรอโอ้ใช่ใช่ใช่ เก่งมากเลย พ่อจ๋าช่วยน้องพลอยหน่อยเพชรหน่อยอาชีพทำอย่างนี้เหรอพ่อก็เลยบอกยังไงพ่อว่ายังไง พ่อว่า
หนูหัวเราะ
อ๋อเหรอ
อาชีพเขียนหนุ่ม
อืม
พี่พลอยล้ม
อ๋อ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 พี่พลอยล้ม พี่พลอยล้มตรงไหนอ๋อพี่พลอยทำอะไรอยู่
พี่พลอยกิน
เตะบอล <laughs> พี่พลอยเตะบอลอยู่นู่น
เ
พี่พลอย แล้วทีนี้แล้วทีนี้อาชีพไปนอนยัง
อาชีพไปนอนแล้วไปอาบน้ำตรงนี้
เนี่ย อืมกับลุงวิทย์ ได้ดาวแล้วนั่นน่ะขอบคุณดาวค่ะ ใครนะส่งดาวให้หนูเนี่ยเหรอวะ
นอนก่อน
อุ้ยขอวางก่อนนะคือค้างก่อนนะวะจิวางสิขอโทษนะคะมา ส่งดาวหนึ่งร้อยดวง ตอนนี้ต้องมาขุนคนนี้ค่ะขุนคนนี้ให้พูดเก่งๆบ่อยๆอยู่กับยายบ่อยๆอยู่กับกล้องเห็นไหมคะนั่นเห็นไหม
บอกเขาเท่าไหร่คะ
ขอบคุณดาวด้วยนะคะมาลายาดูดูยายวันสิส่งดาวให้คนเก่งแล้วเห็นไหมยายวันส่งให้แล้วหนึ่งร้อยดวงสองร้อยดวงแล้วขอบคุณค่ะอืมหนูอย่าทำขาขึ้นไปมันไม่ดีรู้ไหมขาเนี่ยเนี่ยขามันถ้าขึ้นไปแล้วมันจะเป็นหนูเห็นไหมมันจะมีจมูกยาวๆออกมากับเนี่ยยกขาขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะเหมือนพี่นกพี่นกขี้โอมันจะจมูกยาว มันจะกินอะไรไม่ได้เลยหายเลยจมูกยาวอ่ะ แล้วมันไม่สวยด้วย
จมูก
ใช่จมูกเนี่ยจมูกยาว เนี่ยจมูกยาว แล้วก็ใครใช้ขาเตะนี่ก็จะจมูกยาว อย่างนี้เหมือนกัน
มันไม่กรอบไม่ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
ฮะ เออขอบคุณค่ะ คุณยายแตน
พี่พลอย
อืม
พี่ พี่รักกินอะไรอ่ะ
อ๋อค่ะทิ้งขยะเลยนะ
ไม่มีรองเท้าผู
รองเท้าพุทธแต่ว่าหนูถ้าหนูไปอมมันมันจะติดคอ
โอเค
ค่ะหนูทิ้งขยะเลยนะคะลูก
ตายังไม่ได้ดูข่าวเลย
ทุกที่ไก่ดูให้
ตาหนูสวยไหมคะพูดสิ
ติ้งไก่ดูให้
อืมตาหนูไม่ดู เราดูตาแฝดทุกวันเลยค่ะจายายอ๋อค่ะ ขอบคุณ
บินบินแม่ก่อน
แน่ไงเห็นไหมไปแล้วทีนี้ มามาอยู่กับยายเลยมา
เราต้องมาดูทีวี
อะไรนะคะ
แม่จ๋าอยากดูทีวีขอไปดูทีวีได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้เลย
โอ้โหขอยายไปดูทีวีเหรอคะได้ค่ะถ้าหนูอยากไปดูเนี่ยสวัสดีคุณยายก่อนอะสวัสดีหนูไปดูทีวีกับคุณตา